สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกันอีกรอบหนึ่งในช่วงบ่ายนิดนึงครับ ก็อัปเดตสถานการณ์ต่อเนื่องนะครับ อาจจะพบกันบ่อยในส่วนของวันนี้นะครับ นอกจากจะไลฟ์สดในช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของฝนสดในช่วงบ่ายนี้นะครับ โดยเฉพาะบ่ายถึงค่ำนี้ กลุ่มฝนมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ เมื่อคืนนี้หลายพื้นที่ได้ฝนสมใจแล้วก็ หลายพื้นที่ฝนตกไม่หยุดนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงบ่ายนะครับ บ่ายถึงค่ำแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาเช็คฝนสดนะครับในช่วงบ่ายนะครับ มาเช็คฝนสดบ่ายนี้มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าดูในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับดูเรดาร์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ กลุ่มฝนโซนอีสาน อีสานตอนบน อีสานตอนใต้ ฝนกระหน่ำเต็มเลยนะครับ ในช่วงนี้นี่คือเรดาร์จากขอนแก่นนะครับ มีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า กลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากเวียดนามน่าจะเข้าสปปลาวแล้วก็น่าจะต่อข้ามมายังฝั่งประเทศไทยได้นะครับ ในช่วง หัวค่ำวันนี้ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับทางด้านภาคใต้ตอนกลางนี่นะครับ ดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเป็นจำนวนมากภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนกลางนะครับในช่วง บ่ายนี้นะครับ ถือว่าเป็นบ่ายวันอาทิตย์ในวันหยุดนะครับที่ฝนค่อนข้างจะ ตกเยอะนะครับ มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับอีสานกับใต้ แล้วก็ภาคเหนือก็เริ่มมีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ หลายพื้นที่ของโซนภาคเหนือมีโอกาสที่จะเจอฝนเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาเช็คเป็นรายอำเภอกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับไล่มาที่โซนอีสาน ซึ่งเป็นโซนที่ฝนเยอะที่สุดนะครับ อีสานตอนใต้อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับอำเภอประโคนชัย อำเภอนางรองอำเภอชำนิอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับอำเภอสตึก อำเภอคูเมืองนะครับอำเภอแคนดง อำเภอลำปลายมาศนะครับ อำเภอหนองหง อำเภอหนองหงของบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์มีฝนตกเยอะแล้วก็โคราชฝนเริ่มซาแล้วนะครับในช่วงบ่ายแล้วก็เดี๋ยวมีมาเติมในช่วงค่ำปักธงชัยโคราชมีฝนนะครับ บางส่วนห้วยแถลงแล้วก็พิมายคงนะครับฝนเริ่มปล่อยๆโนนสูงนะครับอำเภอบัวใหญ่ฝนเริ่มปล่อยๆนะครับ แล้วก็ชุมพลภักดีสุรินทร์นะครับอำเภอท่าตูมอำเภอสนม อำเภอจอมพระนะครับอำเภอเขวาศรีนครินทร์น่าจะอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับ อ่านว่า อ่านว่า เขาเวาหรือเขวานะครับเขวาศรีนครินทร์นะครับเขวาศรีนรินทร์นะครับสุรินทร์นะครับ แล้วก็อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอปราสาทนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับปราสาทกับบุรีรัมย์ บุสุรินทร์กับบุรีรัมย์นี้ได้ฝนสมใจนะครับ อำเภอมหาชนะชัยยโสธรนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอป่าติ้วอำเภอเมืองยโสธร อำเภอไทยเจริญนะครับอำเภอเลิงนกทาอำเภอหัวตะพานอำนาจเจริญลืออำนาจ อำเภอพนานะครับอำเภอปทุมราชวงศาอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอเสนางนิคมอำเภอชานุมานนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกุดชุมยโสธรไทยเจริญนะครับ ที่เหลือก็จะปราบปลายนะครับพยัคฆภูมิวิสัยมหาสารคาม ตอนเช้าโซนมหาสารคามขอนแก่นฝนเยอะนะครับ พอบ่ายๆเริ่มที่จะ ซาลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีช่วงค่ำเดี๋ยวมาเติมนะครับ ไปดูโซนอีสานตอนบนนะครับอำเภอ ดูจากเพชรบูรณ์ก่อนนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับหล่มเก่า อำเภอภูเรือเลยอำเภอท่าลี่นะครับอำเภอเมืองเลยอำเภอวังสะพุงอำเภอภูหลวงนะครับอำเภอหนองหิน อำเภอภูกระดึงเลยอำเภอผาขาวนะครับ อำเภอนาวังหนองบัวลำพูอำเภอนากลางอำเภอสุวรรณคูหานาด้วงเลยนะครับ สุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพูกุดจับอุดรนะครับฝนถล่มหนัก อำเภอเมืองอุดรอำเภอหนองบัวซอนะครับ อำเภอ หนองแสงอำเภอกุมภาวาปีอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับหนองหาน ชัยวานศรีธาตุนะครับ วังสามหมอ อุดรนี่เกือบ ทั้งจังหวัดนะครับ ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็ต่อเนื่องมาคำม่วงกาฬสินธุ์นะครับสามชัย อำเภอภูพานสกลนคร ห้วยพึ่งกาฬสินธุ์สมเด็จกาฬสินธุ์นะครับ เต่างอยสกลนครศรีสุพรรณอำเภอเมืองสกลนครนะครับ แล้วก็อำเภอดงหลวงมุกดาหาร อำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอหนองสูงนะครับ อำเภอบ้านแพงนครพนม แล้วก็ที่เหลือปราบปลายแถวบึงกาฬนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านอีสานนะครับที่เรดาร์ขอนแก่นนะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากตะวันออกมาตะวันตกอย่างช้าๆนะครับ แล้วมีบางพื้นที่เคลื่อนจากตะวันตกมาออกนะครับ ด้านล่างนี่อีสานล่างนี่เคลื่อนจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับ ส่วนด้านบนเคลื่อนจาก ตะวันออกมาตะวันตกนะครับ หมุนวนอยู่โซนนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนน่าจะทั้งวันวันนี้นะครับโซนอีสานนะครับ ไปดูเรดาร์สกลนครนะครับ เรดาร์สกลนครจะเห็นนะว่าอำเภอเมืองอุบลนะครับมีฝนนะครับ แล้วก็อำเภอโพไซอุบลอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ อำเภอตระการพืชผลอำเภอม่วง 30 อุบลนะครับ อำเภอเขื่อนในนะครับอำเภอเมืองอุบล แล้วก็คำเขื่อนแก้วยโสธรมหาชนะชัยนะครับ แล้วก็จับตาดูนะครับธาตุพนมนครพนมมีฝนนะครับ แล้วก็นาแก อำเภอดงหลวงมุกดาหารนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ แล้วก็จับตาดูกลุ่มฝนนะครับที่อยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศไทยนะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะเพราะฉะนั้น ในช่วงหัวค่ำนะครับในช่วงหัวค่ำอาจจะมีกลุ่ม ฝนเพิ่มขึ้นนะครับน่าจะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเข้ามาเติมนะครับเดี๋ยวช่วงทุ่มครึ่งเดี๋ยวมาไลฟ์สด เช็คฝนสดกันนะครับในช่วงนั้นพื้นที่ไหนนะครับมีโอกาสที่จะตก มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับแต่ในช่วงนี้อีสานนี่ก็คือทั้งวันนะครับวันนี้ฝนนะครับตกตกหยุดหยุดนะครับตกสลับหยุดนะครับ หนักสลับเบานะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับ ไปดูโซนภาคเหนือนะครับดูเรดาร์จังหวัดตากนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับอำเภอจอมทองอำเภอบ้านโฮ่งลำพูนอำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับอำเภอแม่เมาะลำปาง เดี๋ยวดูเรดาร์เชียงรายนะครับ อำเภอพร้าวเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับอำเภอแม่แตง อำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางบางส่วนนะครับอำเภอบ้านโฮ่งลำพูนอำเภอเมืองปานลำปางดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับเวียงป่าเป้าเชียงรายแม่สวยนะครับแม่สวยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่แจ้งมานะครับไม่ได้อ่านว่าแม่สลวยอ่านว่าแม่สวยนะครับแม่สวยเชียงรายนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่ลาวนะครับอำเภอพานเชียงราย อำเภอเมืองพะเยาดอกคำใต้พะเยานะครับ แล้วก็ร้องกวางแพร่บางส่วนนะครับอำเภอเมืองแพร่บางส่วน อำเภอเวียงสาน่านบางส่วนนะครับแม่จริมน่านบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ นี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคกลางฝนยังน้อยอยู่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ตรงนี้นะครับนาดีปราจีนบุรีนะครับภาคตะวันออกนะครับอำเภอวังน้ำเขียวโคราชอำเภอปากพลีนครนายก อำเภอหนองหญ้าไซสุพรรณบุรีเดิมบางนางบวชนะครับอำเภอดอนเจดีบ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็ที่เยอะสุดก็จะเป็นโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างกับตอนกลางนี่นะครับ ตอนบนด้วยนะครับทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอบางสะพาน อำเภอท่าแซะชุมพรนะครับอำเภอประทิว อำเภอละแมชุมพรอำเภอพะโต๊ะชุมพรนะครับ อำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีชัยยาสุราษฎร์ธานีท่าฉางสุราษฎร์ธานีวิภาวดีนะครับอำเภอบ้านตาขุนพุนพินสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับดอนสักสุราษฎร์ธานีมีกลุ่มฝนนะครับพุนพินนะครับ นี่คือกลุ่มฝนทางด้านโซนภาคใต้ตอนบนนะครับเดี๋ยวดู ในส่วนของทิศทางการเคลื่อนที่นะครับตะวันตกมาตะวันออกนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนี่เดี๋ยวมีมาเติมนะครับในช่วงรอบค่ำนะครับน่าจะเข้ามาเติมในช่วงรอบค่ำอีกชุดใหญ่นะครับ ดูโซนภาคใต้ด้านกลางตอนกลางนะครับอำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอปลายพญากระบี่นะครับอ่าวลึกกระบี่ พุนพินสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์นะครับ มีกลุ่มฝนแล้วก็ดอนสักนะครับ นบพิตำนครศรีธรรมราชแล้วก็สิชลนะครับ ส่วนภาคใต้ตอนล่างฝนเริ่มซาแล้วนะครับ เขาชัยสนพัทลุงนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ลดลงในโซนของภาคใต้นะครับ แต่ว่า ทางด้านอีสานนี่วันนี้ทั้งวันนะครับ เตรียมรับในส่วนของฝนต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะถ้าดูจากเรดาร์สกลนครนี้จะมีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาเติมนะครับ หรือถ้าดูในภาพรวมของกลุ่มฝนนะครับ ดูในภาพรวมเรดาร์ภาพรวมตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ มีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากฝั่ง เวียดนามนะครับ จากเวียดนามนะจะเข้ามาสปปลาวแล้วก็เข้ามาเติมในโซนทางด้านฝั่งอีสานของประเทศเรานะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายวันนี้เจอกันบ่อยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ